วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลก บทที่ 7 ป่าเบอร์มิวด้า ออกล่า 2 เมื่อเข้าไปในป่าสิ่งที่คังซอนฮูทำอยู่ครึ่งวันคือการนั่งสมาธิ หลังจากพบตำแหน่งคริสตัลสีน้ำเงินที่ใกล้ที่สุดชายหนุ่มนั่งสมาธิโดยหันหน้าเข้าหามัน หากใครไม่เข้าใจคงเห็นเป็นเช่นนั้น แต่สำหรับลิลลี่เธอรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไร คังซอนฮูกำลังสนทนากับป่า คริสตัลสีน้ำเงินคือสื่อกลาง ทำไมมนุษย์ถึง เรื่องน่าอัศจรรย์ที่คังซอนฮูแสดงให้เห็นหลังจากเข้าป่า สร้างความประหลาดใจแก่ลิลลี่อย่างต่อเนื่อง เมื่อการนั่งสมาธิอันยาวนานจบลง คังซอนฮูวางมือลงบนคริสตัลสีฟ้า ทันใดนั้น เปลี้ย คริสตัลแตกออกเป็นเศษเล็กๆที่แหลมคม วิธีเดียวที่จะทำลายคริสตัลซึ่งไม่มีวันแตกหัก คือการได้รับอนุญาตจากผืนป่าผู้เป็นเจ้าของคริสตัล คังซอนฮูรวบรวมเศษคริสตัลและใช้เชือกประกอบเข้ากับแท่งไม้ยาวเรียว ลิลลี่เดินเข้ามาใกล้โดยไม่รู้ตัว เธอทราบดีงานของอีกฝ่ายจะเสร็จเร็วขึ้นถ้าใช้สองคน ขอบคุณที่ช่วย ฉันพูดกับลิลลี่ แน่นอนฉันรู้ว่าลิลลี่แอบตามมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะตามเข้ามาถึงในป่า ตอนแรกก็กังวลนิดหน่อย แต่หลังจากไตร่ตรองดูสักพัก มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ลิลลี่เป็นแวมไพร์ที่ฉลาดคงรู้ดีว่าต้องวางตัวยังไง นอกจากนั้นเธอยังอาสาช่วยงานที่กินเวลานาน เฮ้ย ฉันเตรียมตัวนาน2 วันจนกระทั่งทันเวลา อาจต้องเน้นย้ำหลายรอบสักหน่อย แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการล่าไม่ใช่ขั้นตอนลงมือ แต่เป็นการเตรียมตัว สะกดรอยเป้าหมายเพื่อระบุตำแหน่งวางกับดักในจุดที่เป้าหมายจะผ่าน วิเคราะห์หาจุดอ่อนของเป้าหมายและจู่โจมอย่างรวดเร็วแม่นยำ การปะทะกับเหยื่อโดยตรงโดยไม่เตรียมตัวไม่ต่างอะไรกับพฤติกรรมของคนโง่ การล่าคือศึกที่ไร้กฎเกณฑ์ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ขอเพียงเอาชีวิตอีกฝ่ายให้ได้ก่อนก็พอ ฉันพบรังไหมในตำแหน่งห่างออกไปไม่ไกล ณ หัวใจของป่ารังไหมปรสิตถูกสร้างขึ้นเหนือคริสตัลสีดำพอดิบพอดี สูงประมาณ 1.5 เท่าของฉัน กว้างเกือบเท่าช่วงแขนสองข้าง ดูคล้ายกับกลุ่มเส้นด้ายขนาดมหึมาที่ลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ พิจารณาจากรังไหมสุขภาพดีมาก ปรสิตสุขภาพดี หมายความว่าวัสดุย่อมมีคุณภาพสูง ด้ายรอบรังไหมมีสีเขียวอ่อนเป็นประเภทที่ฉันคุ้นเคย หนวดระยางที่ยื่นออกมาจากรังไหม บ้างปักเข้าไปในต้นไม้ บ้างปักพื้นดิน บ้างก้อนหิน ส่งผลให้บริเวณโดยรอบเหี่ยวเฉาประหนึ่งกัมมันตรังสีรั่วไหล นี่คือเหตุผลว่าทำไมในป่าถึงไม่ควรมีปรสิต พวกคลั่งสารอาหารจะมูมามไม่หยุดจนกว่าป่าจะแห้งตาย และเหตุผลที่ฉันยังลงมือตอนนี้ไม่ได้ ไม่ไกลจากรังไหมกลุ่มคน10 คนกำลังครวญครางเนื่องจากถูกหนวดระยางปักเข้าไปในร่างกาย ไม่เพียงรังไหมจะเป็นภาชนะแต่ตัวมันก็คือสิ่งมีชีวิต อาจสงสัยว่ามันมีชีวิตได้ยังไง แต่ที่นี่คือต่างโลกอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฉันทำได้แค่รออย่างใจเย็น สิ่งสำคัญอันดับ2ในการล่าก็คือความอดทน เปรี้ย หลังจากรอคอยเป็นเวลานานในที่สุดร่างใหม่ก็เกิดรอยร้าว สัตว์ประหลาดเดินออกมา จะให้อธิบายยังไงดี แขนสี่ข้างคมกริบเหมือนตั๊กแตนตำข้าว แต่มันไม่ใช่แมลง เพราะอวัยวะส่วนอื่นดูคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานอัปลักษณ์ ฉันต้องใจเย็นไว้ สิ่งสำคัญอันดับสองในการล่าก็คือความอดทน ปรสิตที่ร่างกายยังเปียกชุ่มเดินซวนเซเนื่องจากยังไม่ชินกับข้อต่อใหม่ แต่สายตาที่มองไปยังเจ้าหน้าที่ทั้ง10เปี่ยมไปด้วยความกระหาย ในสภาพน้ำลายไหลมันย่างกรายเข้าหาพวกเขาพร้อมกับกางแขนใบมีด ฟุบ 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 เสียงคำรามดังไปทั่วทั้งป่า กับดักลูกศรหลายสิบดอกที่ตั้งเอาไว้ล่วงหน้าถูกกระตุ้นทำงาน และกระหน่ำพุ่งใส่ปรสิตจากทุกทิศ หัวลูกศรทำจากคริสตัลสีฟ้า วัสดุที่ขึ้นชื่อด้านความคม ฉึก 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 สัตว์ประหลาดที่ถูกศรปักทั่วร่างพยายามเดินซวนเซด้วยขา3คู่ 1ใน4ตาของมันถูกลูกศรปักจนบอด อย่างที่คิด เจ้านี่ยังขาดประสบการณ์ ปรสิตเกิดความสับสนเมื่อเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดฉับพลัน ลูกศรที่ปักลงบนหัวจะทำลายสมดุลร่างกายชั่วคราว ทัศนวิสัยแคบลงเพราะเสียตาซ้าย ชิง มีดล่าสัตว์ที่เหน็บอยู่ตรงเอว ผลิตภัณฑ์พิเศษที่ไม่ได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์โลหะผุกร่อนซึ่งเป็นฝีมือของปรสิต ใบมีดยาว2คืบที่ถูกถือในท่ากลับด้าน ปักลงไปยังสีข้างฝั่งซ้ายในจุดที่เชื่อมต่อกับกระดูกขา พร้อมกันนั้น คลาส ภาษารูนที่เขียนเอาไว้บนคมมีดล่วงหน้าถูกกระตุ้น เปลี้ย แขนคมทั้งสี่ข้างของมันแกว่งอย่างทรงเดชโดยไม่ได้ประทะกับสิ่งใด ฉันดึงมีดกลับพร้อมกับทิ้งระยะห่าง ปรสิตจ้องหน้าฉัน ดวงตาที่เหลือ3ดวงกำลังสั่นเทา จุดที่ฉันแทงเข้าไปคือประสาทสัมผัส กระแสไฟฟ้าของเทอร์มาอาจจะไม่รุนแรง แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายแก่ระบบประสาท กล่าวคือ ขาสามข้างก็ใช้ไม่ได้แล้วสินะ นี่คือตำราป่าปรสิตสีเขียว และผู้เขียนตำราก็ไม่ใช่ใครนอกจากคังซอนฮู พวกเราได้รับอนุญาตให้ใช้ปืนแล้ว ณ ค่ำคืนในต่างโลก เจ้าหน้าที่ 30 นายที่กำลังรออยู่ด้านนอกเบสแคมป์พร้อมใจกันยกปืนขึ้นมาถือ การรอคำอนุมัติเป็นแค่เรื่องของระเบียบ พวกเขาพกปืนเข้ามาในต่างโลกนานแล้ว ปืนกลเบาชนิดพิเศษที่สร้างจากพลาสติก ประสิทธิภาพต่ำมาก ใครบางคนถึงกับตัดพ้อว่าใช้มีดพลาสติกแทนยังดีเสียกว่า แต่พวกเขามีทางเลือกไม่มากนัก ภายในป่ากำลังเกิดปรากฏการณ์โลหะผุกร่อน นับจำนวนคน แต่ละทีมรีบตรวจสอบสมาชิกตามคำสั่งของหัวหน้าทีมปฏิบัติการ นอกจากนั้นยังมีทีมที่ปรึกษาภาคสนามจากแผนกวิจัยของสำนักงานใหญ่ หนึ่งในนั้นคือจินซอยอน ติดต่อกลับมาอีกครั้งก่อนลงมือ ปฏิบัติการ SC4 ถือเป็นความลับสุดยอด ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ต้องมาก่อน ตกลง เตรียมความพร้อมเสร็จเจ้าหน้าที่ออกเดินทางไปยังป่าเมอร์มิวดา จินซอยอนมองแผ่นหลังทุกคนเลือนหายไปท่ามกลางค่ำคืนที่มีเพียงพระจันทร์ดวงเล็ก บรรยากาศมืดมากจนมองข้างหน้าไม่ได้ไกล พี่สาว เมื่อหันหลังกลับเธอเห็นจางจีฮุนจากแผนกยุทธศาสตร์กำลังเดินเข้ามาใกล้ จีฮุนก็มาด้วยงั้นหรอ ผมเป็นหัวหน้าทีมวิเคราะห์ข้อมูลภาคสนาม ช่วงนี้นายถูกไล่ออกไปไซต์บ่อยนะ ลำบากแย่เลย พี่สาวก็เหมือนกันนั่นแหละ บริษัทเราก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว จินซอยอนพยักหน้าและหันหลังกลับไปมองตรง กังวลงั้นหรอ เมื่อเห็นจินซอยอนกัดเล็บจางจีฮุนถามเป็นนาย ฉันไม่ใช่พวกโรคจิตเหมือนแผนกยุทธศาสตร์สักหน่อย พี่สาวคุณเองก็อยู่บริษัทเดียวกันโรคจิตไม่ต่างกันหรอก นี่เจ้าหนู ถ้าตัดอารมณ์ออกไปฉันก็ไม่ต่างอะไรกับศพแล้ว นั่นคือคำพูดของเด็กสายวิทย์หรือไง โอวิกคือแหล่งรวมพวกจิตแข็งชนิดที่สามารถหยอกล้อได้ในสถานการณ์ตึงเครียด แต่นั่นก็แค่ภายนอก จินซอยอนกระสับกระส่ายจากก้นบึ้ง พวกเราค้นคว้าอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่มีตัวอย่างให้วิจัยเลย รายงานทั้งหมดที่ส่งไปก็แทบจะเป็นนิยายอยู่แล้ว เพิ่งผ่านไปได้1สัปดาห์หลังจากพบว่าป่าเมอร์มิวด้าเกิดความผิดปกติ ผนวกกับการรวบรวมข้อมูลทางไกลก็มีจำกัด ส่งผลให้หน่วยพิเศษระดับหัวกะทิ10คนหายตัวไป เราไม่รู้อะไรเลย นอกจากรังไหมกำลังจะกลายเป็นสัตว์ร้าย ปล่อยเอาไว้จนกว่าเบสแคมป์จะถูกโจมตีงั้นหรอ หรือยอมเสี่ยงปฏิบัติการจู่โจมด้วยข้อมูลอันน้อยนิด หัวหน้าแผนกปฏิบัติการเลือกเดิมพันกับอย่างหลัง การตัดสินใจเช่นนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหม จินซอยอนก็ตอบไม่ได้ ว่าแต่พี่เอาน้ำหอมไปให้หัวหน้าทีมปฏิบัติการทำไม อ้อ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยู่ในระหว่างการวิจัย ฉันคิดว่าพวกเราควรจัดเต็มในปฏิบัติการในครั้งนี้ แต่ว่าเธอแค่ทำตามคำแนะนำของคังซอนโฮ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่พอจะทำได้ แต่หลังจากรับน้ำหอมไปมุมปากของเขาแทบฉีกถึงใบหู ฉันคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจอะไรผิด ป่านนี้คงพยายามอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อให้มีชีวิตรอดกลับมาเดทกับพี่สักครึ่งวัน จินซอยอนมองไปทางป่าอีกครั้งด้วยสีหน้าลำบากใจ ทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นจากวิทยุสื่อสารต่างโลก ถึงห้องยุทธการได้ยินแล้วตอบด้วย จองจีฮุนตอบกลับทันที ห้องยุทธการกำลังพูด เจ้าหน้าที่ทุกคนเดินทางมาถึงด้านนอกป่าเบอร์มิวด้าแล้ว กำลังลาดตระเวนโดยรักษาระยะห่างทีมละ30 เมตร มีรายงานอื่นอีกไหม เท่าที่สังเกตด้วยตาเปล่ายังไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้น ตกลงรีบรายงานทันทีที่พบความผิดปกติ พวกเรากำลังจะเข้าไปในป่า พลสื่อสารรักษาการสื่อสารเอาไว้ห้ามเข้าไปในป่า รับทราบ ไม่สามารถนำอุปกรณ์สื่อสารเข้าไปได้เพราะในป่ากำลังเกิดปรากฏการณ์โลหะผุกร่อน ผ่านไปสักพักวิทยุดังขึ้นอีกครั้ง ถึงห้องยุทธการ ห้องยุทธการกำลังพูด เข้าไปในป่าไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ หมายความว่ายังไง ถูกป่าโจมตีงั้นหรอ เข้าป่าไม่ได้ หลังจากเข้าไปด้วยวิธีการพิเศษ พวกเราก็ถูกลากออกจากป่า จินซอยอนและจางจีฮุนต่างมองหน้ากันด้วยความฉงน เนื่องจากเหตุการณ์ในทำนองนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ป่าเมอร์บิวด้าไม่เคยถูกสำรวจภายในอย่างเป็นทางการ นั่นเป็นคำโกหกของทางโอวิก แค่ต้องการปลูกฝังความกลัวให้มนุษย์ที่พยายามสำรวจต่างโลก เพื่อป้องกันไม่ให้ออกจากเบสแคมป์ไปไกลนัก บรรดาบริษัทต่างโลกและฮวานบางกลุ่มค้นพบวิธีฝ่าด่านกลไกของป่าเมอร์บิวด้านานแล้ว วิธีการไม่ซับซ้อนแค่กินฮอร์โมนที่ช่วยอำพรางการตรวจจับของป่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าหน้าที่ในปฏิบัติการนี้ทุกคนก็กินฮอร์โมน แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝัน ทันทีที่ก้าวเข้าไปในป่าเถาวัลย์สีเขียวโผล่ขึ้นจากพื้น และพันธนาการร่างกายของพวกเขา บัดซบ แม้จะไม่มีคำสั่งยิงแต่เจ้าหน้าที่หลายคนรีบสอดนิ้วเข้าไปในไกปืนทว่าสิ่งที่ป่าทำมีเพียงการยกร่างของพวกเขาลอยขึ้นและพาออกไปนอกป่าอย่างนุ่มนวล ป่าเมอร์บิวด้าเป็นสถานที่ที่อันตราย แต่ไหนแต่ไรหากฮอร์โมนไม่ได้ผลและถูกป่าตรวจพบ ชะตากรรมเดียวก็คือความตาย นี่เป็นครั้งแรกที่ป่าปฏิบัติต่อมนุษย์อย่างอ่อนโยน รายงานไปยังห้องยุทธการ ครับ หลังจากหัวหน้าทีมปฏิบัติการออกคำสั่งเขาหันมาไต่ตรองหาเหตุผลที่ฮอร์โมนใช้การไม่ได้ เพียงไม่นานก็นึกออก น้ำหอมที่จินซอยอนมอบให้ เนื่องจากเป็นกลิ่นที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นป่าจึงตรวจพบได้ง่าย นึกว่าน้ำหอมจะช่วยอำพรางกลิ่นเสียอีก เธอหลอกพวกเราทำไม ขณะพยายามวิเคราะห์ ผืนดินสั่นสะเทือนอย่างหนักหน่วง บรรดาเจ้าหน้าที่รีบก้าวถอยหลังและมองไปทิศทางของป่าที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เถาวัลย์จำนวนมหาศาลงอกเงยขึ้นจากริมป่า เป็นครั้งแรกที่ป่าเมอร์บิวด้าทำตัวเอิกเกริกเช่นนี้ เถาวัลย์บรรจงเลื้อยขึ้นและปิดล้อมป่าไว้ทุกทิศทาง เพียงไม่นานก็เสร็จสมบูรณ์ กำแพงเถาวัลย์ถูกสร้างรอบป่า อย่าเข้ามา ราวกับป่ากำลังบอกเช่นนั้น หลังจากฟังรายงานจินซอยอนนึกถึงคนผู้หนึ่งทันที คังซอนฮู เธอคิดหาสาเหตุอื่นไม่ได้อีกแล้ว นอกจากนั้นยังนึกไม่ออกว่าจะมีใครสามารถสร้างปรากฏการณ์ระดับนี้ได้ จีฮุนตรวจสอบใบอนุญาตออกสำรวจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จะให้หาอะไร คังซอนฮู ได้ยินชื่อดังกล่าวจ้างจีฮุนรีบค้นกองเอกสาร คังซอนฮูเคยขอใบอนุญาตสำรวจระยะใกล้เมื่อ2 วันก่อนตามเวลาของโลกในช่วงกลางคืน ใบอนุญาตออกสำรวจไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะทุกคนที่ออกจากเขตหมู่บ้านต้องขอใบอนุญาตออกสำรวจอยู่แล้ว แต่จะกลายเป็นหนังคนละม้วนถ้าคนขอใบอนุญาตคือคังซอนฮู นี่คือเหตุผลที่เขาบอกให้ฉีดน้ำหอม เพื่อให้ป่าแยกแยะเจ้าหน้าที่ได้ จะได้พาตัวออกมาอย่างปลอดภัย แต่ทำไมป่าถึงร่วมมือกับคังซอนฮู เขาใช้วิธีใดขอความร่วมมือจากป่ากำแพงเถาวัลย์ที่ปิดล้อมป่าเอาไว้ จินซอยอนรับรู้โดยสัญชาตญาณว่าด้านในคือสังเวียนต่อสู้ที่ป่าเตรียมเอาไว้เพื่อคังซอนฮู เอาจริงเหรอเนี่ย เข้าไปในป่าเมอร์บิวด้าตามลำพัง จริงอยู่คังซอนฮูเผยความมั่นใจมาตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ดีระดับความยากของสถานที่ทำให้น้ำหนักคำพูดของอีกฝ่ายเบาลง จนถึงจุดที่จินซอยอนเกิดความกังขา ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่สักเพียงใดแต่มนุษย์ก็เป็นแค่มนุษย์ การทำลายกรอบสามัญสำนึกไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น ด้วยความคิดดังกล่าวจินซอยอนตัดสินคังซอนฮูจากสามัญสำนึกของมนุษย์ มนุษย์ผู้สามารถทำให้ทั้งป่าเคลื่อนไหว ในท้ายที่สุดเธอได้ข้อสรุปแสนเรียบง่ายให้กับตัวเอง เบื้องบนมีแต่พวกสมองทึบ ทันทีที่คังซอนฮูเปิดฉากโจมตีปรสิตลินลี่รีบหนีไปยังจุดที่ปลอดภัย ไม่สิ ระบุให้ชัดเจนก็คือ ป่าทำการย้ายลินลี่ไปยังจุดที่ปลอดภัยก่อนที่เธอจะเริ่มเคลื่อนไหว กับดักที่คังซอนฮูใช้เวลาหลายวันในการติดตั้ง ล้วนทำงานได้อย่างไร้ข้อผิดพลาด ส่งผลให้ปรสิตบาดเจ็บและถูกจำกัดการเคลื่อนไหว คังซอนฮูเข้าใจธรรมชาติของปรสิตอย่างทะลุปรุโปร่ง เตรียมตัวอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย และลงมืออย่างกล้าหาญ หลังการจู่โจมครั้งแรกคังซอนฮูและปรสิตปะทะกันอีกยก กำลังยิ้ม จากแววตาของคังซอนฮูลินลี่สัมผัสได้ถึงความสุข ในเวลาเดียวกันโฉมวิญญาณที่แค่มองก็แข้งขาอ่อนแรง กลับมาปรากฏที่ด้านหลังของคังซอนฮูอีกครั้ง